One News ตรงไปตรงมา
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีที่คนร้าย สี่ คน ขับขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินและสีขาว สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ อำพรางใบหน้าเข้ามาในปั๊มน้ำมันบางจาก ซอยโยธินพัฒนา แขวงคลองจันทน์ เขตบางกะปิ กรุงเทพ แล้วใช้มีดสปาต้าฟันเข้าที่ตู้แคชเชียร์ บริเวณตู้จ่ายน้ำมันที่ สี่ กระจกแตก แล้วชิงเงินหลบหนีไป ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเวลาประมาณสี่ทุ่ม เห็นรถจักรยานยนต์วิ่งเข้าไปในปั๊ม ได้ยินเสียงกระจกแตก จึงรีบเข้าไปดู จึงรู้ว่าคนร้ายมาปล้นชิงเงินที่ปั๊มน้ำมัน และได้ทำร้ายพนักงานแคชเชียร์ด้วย
เพราะเป็นช่วงที่เขากำลังจะปิดพอดี ปิด ปิดสี่ทุ่มอ่ะเขาปิดสี่ทุ่มมันมาช่วงนั้นเลย
แล้ว น้องเขาได้ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ได้รับบาดเจ็บที่มือตามมือแล้วก็ที่ที่ใบหน้าครับ แล้วก็ที่มือ น้องก็บอกว่าโดนมีด โดนมีดแล้วก็ก็มันฟันแล้วก็จับมือไปรับ
ความโกลาหลจากเหตุคนร้ายบุกปล้นปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันถึง สี่ แห่ง เริ่มจากที่ปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนลาดพร้าวซอย หกสิบเอ็ด ต่อมาคนร้ายบุกปล้นปั๊มน้ำมันบางจากที่ซอยโยธินพัฒนา สาม และตอน ห้า ทุ่มที่ปั๊มน้ำมันเอสโซถนนลาดพร้าว ฝั่งขาเข้าระหว่างซอย แปด และซอย สิบ เขตจตุจักร กรุงเทพ และปั๊มน้ำมันคาวเทคใกล้แยกประชาธรรม เลียบทางด่วนรามอินทรา
ก็นึกว่าเขาจะมาเติมน้ำมันนี่แหละเขาลุกลี้ลุกลนแล้วเขาบอกว่าแต่เขาไม่เติมไงเขาไม่สั่งน้ำมันเขาบอกว่าเฮ้ยมึงจะรออะไรกันวะอย่างเงี้ยแล้วคนนึงก็เดินเข้ามาหาหนูหนูก็ปิดประตูแล้วหนูก็กระโดดออกทางหน้าต่างเลย
ได้เงินไปเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันกว่าบาท
จ้ะ
หลังเกิดเหตุ ตำรวจส่งทีมเร่งไล่ล่าคนร้าย กระทั่งสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ สาม คน ส่วนอีกหนึ่งคนหลบหนีไปได้ โดยทั้งหมดถูกควบคุมตัวไว้สอบสวนที่สน.วังทองหลาง พร้อมของกลางเงินสดจำนวนหนึ่ง และมีดสปาต้าที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในครั้งนี้
One News ตรงไปตรงมา